พามาเบิ่งเอ่อในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ เป็นพืชแปลกปลอมออกไปนะครับ จากพืชของผมที่ปลูกเป็นหลักอยู่นะครับก็คือ ผมเอาถังตู้แช่นะครับ ที่ม้างเอาส่วนอื่นไปขายแล้วก็คือ เหลือ ถังข้างในก็เอามาใส่น้ำครับมาอุดรูหัวก็มาใส่น้ำ แล้วก็ ปลูกสองอย่างที่เป็นพืชน้ำนำกันนะครับ ก็คือ อย่างหนึ่งก็คือผักพายใหญ่นะครับ ผักพายใหญ่นี่ก็ เป็นพืชที่เป็นหนึ่งใส่ปลาเลยนะครับ เห็นว่า เขาเห็นหมดเวลาเวลารถเร่เขาจะเอาไปขายหนึ่งปลามันมีผักพวกนี้นำเด้ กะเวลาขาดแคลนเขาก็สามารถเอา เอาเป็นหนึ่งใส่ปลาได้ลวกกินกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ครับ แต่ว่า ก็ มันก็สิบ่ค่อยคันมีผักอย่างอื่นเราก็สิบ่ค่อยใช้ แต่ว่าเราก็เอาไปกินสดก็ได้นะครับ กินสดกับตำบักหุ่งกับก้อยนะครับ ก็มันสิมีอยู่สองอย่างอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นบัว บัวโป่งบัวถวายพระเรานี่ล่ะ เพราะว่าก็คือยายมักสิให้ผมไป หาเก็บอยู่บ่เซานะครับ ผมก็เลย ลองเอามาปลูกคะน้าขี้คร้านไปหายามนั้นนะ ก็เลยมาปลูกใส่กันก็งามดีอยู่ครับ ก็ได้ผลดีอยู่